เขาเนี่ยเป็นพวกชอบลักกระปิดลักกระเปิด อะไรประมาณแบบนี้
<laughs> เป็นโรคหรือเป็นอะไรเนี่ยแล้วก็มีก็เปิด
ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงแต่วันนี้ค่ะซุปเปอร์บันเทิงเขาลงพาดหัวใหญ่เลยนะจ๊ะว่า
อ๋อ ครับ
เฮ้ย
อืม
เกย์ติดเอดส์ขอแฉบี้ก่อนตายครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
โอ้โห
เฮ้ย
ถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างที่จะ แรงมากนะเออ
เกย์ยังไม่เท่าไหร่แต่นี่เกย์ติดเอดส์ด้วยเอ๊ะมันยังไงพี่เต้ยมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันดีกว่าค่ะ
ติดเอดส์ อ่าอ่าอ่าครับครับ
เขาบอกว่าหนุ่มเกย์เชียงใหม่นะคะอ้างส่งบี้สุกฤษฎิ์เข้าประกวดเดอะสตาร์
อืม
แต่พอดังบี้ก็หายหน้าเผยอดีตเป็นคนอุ้มชูเลี้ยงดูบี้เคยรักกันมากนะคะที่ผ่านมาพยายามติดต่อบี้แต่ไม่ได้ผลค่ะ
อืม
ลั่นอยากเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กแฉนะคะก่อนเป็นเอสตายเอาล่ะ เอาละสิงานนี้นะคะบอกว่าบี้สุกฤษฎิ์งานเข้าซะแล้วนะคะเมื่อจู่ๆก็มีหนุ่มเกย์อดีตดีเจชื่อดังประจำเมืองเชียงใหม่ค่ะเดินสายพบนักข่าวบอกเจตจำนงว่าอยากจะทำพ็อกเก็ตบุ๊กเล่าเรื่องชีวิตของตนเองกับบี้สุกฤษฎิ์ที่ครั้งหนึ่งเคยสนิทสนมกันมากรักกันมาก
ครับ
และให้ความช่วยเหลือเลี้ยงดูปูเสือบี้พร้อมกับเป็นคนที่ส่งบี้เข้าประกวดเดอะสตาร์จนโด่งดังพี่เต้ย
อื มโอ้โหเรียกได้ว่า ไม่ธรรมดานะเออ
ฟังแล้วรู้สึกไงยังไม่หมดแต่เมื่อบี้ดังแล้วก็หายหน้าเฝ้าติดต่อบี้มาหลายปีแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
นั่นน่ะสิ ยังอะฮะ ครับ
ทำให้เป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจมาตลอดเวลาน่าสงสารนะ
ครับ <laughs>
ตอนนี้อยากจะเขียนเล่าเรื่องราวทั้งหมดจึงอยากจะหานักเขียนที่มาร่วมถ่ายทอดก่อนที่จะเสียชีวิตเพราะขณะนี้ติดเชื้อ HIV หรือเอดส์นั่นเอง
โอ้โหนะฮะก็
เฮ้ย บี้สันหลังวูบเลยนะ
เราไม่รู้ว่ายังไงไง
เอ๊ะยังไงแล้วเขายังบอกว่าหนังสือเล่มดังกล่าวนะจะได้ออกมาสู่สาธารณชนเขย่าบัลลังก์ซุปเปอร์สตาร์บี้หรือไม่หนุ่มเกย์คนนี้แค่แฟนคลับคลั่งบี้จนเพ้อหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไป
อืม
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลังจากที่บี้ได้นะคะรางวัลเดอะสตาร์ในปีนั้นนะ
ครับ ครับ
ก็มีกระแสข่าวมาเยอะมากว่ามีคนเลี้ยงมีคนส่ง
อืม คือมีภาพลงภาพหลุดออกมา
อะไรประมาณแบบนี้
ประมาณนั้นครับ
นะแต่นะวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากที่ซุปเปอร์บันเทิงพาดหัวไปแล้วเนี่ยเจอตัวหนุ่มบี้เนี่ยเขาจะว่ายังไงบ้าง
โอ้โหแต่ว่า
เฮ้ยแต่มันพาดหัวมากแรงมากไอ้เกย์ธรรมดาไอ้นี่เกย์ติดเอดด้วยนะ
<laughs> เออ
แล้วยังบอกว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งรักกันมาก
อาจจะ อาจจะว่ารักกันแบบพี่น้องหรือเปล่าเราอันนี้เราไม่แน่ใจว่ายังไงเดี๋ยวถ้าเจอคุณบี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นั่นน่ะสิเราค่อยว่ากันนะอ่ะจบไปสำหรับบี้สุกฤษฎิ์โอ้ยโล่งไปเดี๋ยวรอดูต่อนะจ๊ะ
โอเคโอเค
อ่ะมาอีกหนึ่งการดีกว่าพี่เต้ยค่ะกับน้องณเดชน์ของเรา
ครับ ทำไมครับ
แหมฉันไม่อยากให้ดูรูปนี้ที่อยากจะปิดรูปนี้
มีอีกแล้วเหรอฮะทำไมอีกครับ
เดี๋ยวฉันโชว์รูปเนี่ยนะรับขอความกรุณาตากล้องครบนิดนึงแล้วกันนะเพราะรูปด้านขวามือที่ฉันจะปิดเนี่ยนะคะคือฉันไม่อยากให้เยาวชนได้ดูเลยนะบอกตรงๆเพราะว่าอาแท่งทองเอาอีกแล้วนะคะ
ครับ <laughs> อาแท็ก อาแท่งทอง <laughs> อันนี้เรายังไม่พูดถึงคุณแท็กพลันยูแต่ว่าอาจจะมี
อ่ะดิฉันยังไม่พูดดิฉันขอปิดก่อนแต่ว่าดิฉันจะพูดขอข่าวของน้องณเดชน์คูกิมิยะของเรานะเขาบอกว่า
อ๋อ
ตอนนี้หลังจากที่โดนนะเปรียบเทียบเรื่องของกระแสภาพยนตร์คู่กรรมกับพี่มากพระโขนงว่า
ครับ โอ้โห
คู่กรรมออกมาแป๊ก
คือมันไม่ดีเท่าที่ควรจริงๆแล้วในความคิดผมอะผมรู้สึกว่า
อ่ะฮะ
พี่มากเนี่ยเขาดีเกินคาดแต่คู่กรรมก็เท่ายังเท่าเดิมอยู่ไง
ไม่หลายคนบอกว่าหนังเนี่ยนะคะอย่างพี่มากเนี่ยลงทุนไม่ได้เยอะแต่ได้กำไรมากมายแต่คู่กรรมเนี่ยลงทุนเยอะแต่ว่าหนึ่งคือถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเปิดตัวนักแสดงหญิง
หลายๆคนก็เลยเทียบกันว่าเฮ้ย อืม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อืมลิชชี่
ที่เล่นบทเป็น อังสุมารินตอนนั้นโดนกระแสเยอะมาก
ครับ เออแต่วันนั้นผมได้อ่านข่าวเหมือนกันคุณคอมเมนตีตอนนั้นเขาได้ออกมาพูดประมาณว่าเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
น้องลิชชี่เนี่ยในบทของอังสุมาริน
ค่ะ
เขาบอกจริงๆแล้วมันโอเคนะคืออังสุมารินมันต้องแบบเนี้ยแบบว่านิ่งๆเย็นชาหน่อย
ใช่ใช่ก็เลยทำให้เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้แต่นะคะหลายคนก็บอกว่าหลังจากที่ไปดูภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมแล้วก็ต้องบอกว่าการแสดงของณเดชน์เนี่ยไม่ธรรมดานะคะใครชอบดูนะคะแนวพีเรียดก็ไปดูคู่กรรมส่วนน้องลิซี่ก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแต่ก็ฝีมือไม่ธรรมดาหลายคนก็ชื่นชม
นะฮะ ครับ อืม ใช่ ครับ ใช่ครับ เฮ้ยโอเคผมว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยพี่เอเนี่ยไม่กล้าเอาเด็กของเขามาแล้วรู้มาถึงชื่อของเขาเพราะว่าหลายๆคนคิดเอ้ยลิชชี่เด็กใคร
จริง ค่ะ ไม่กล้า อ่ะ
เด็กพี่เอ
เออ
อ่ะ
นะ
คือเขาไม่ยอมมาเสียชื่ออยู่แล้ว
เขาคัดอยู่แล้วผู้ชายคนคนนี้นะคะสำหรับพี่เอสุภาชัยของเรานะคะ
ใช่ ครับ ถูกต้องครับ
ส่วนเรื่องที่มีการเปรียบเทียบกันก็อย่างที่บอกไปอยากให้มองในมุมมองที่ต่างกันอย่างใครอยากดูเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยนะคะภาพยนตร์พีเรียดก็ไปดูคู่กรรมใครอยากดูนะคะภาพยนตร์ที่ออกแนวตลกโปกฮาไม่ได้เน้นเรื่องผี
อืม ครับ ครับ
ก็ไปดูพี่มากพระโขนงเห็นบอกว่าตอนนี้ก็เหยียบเข้าสู่400 ล้านแล้ว
โอ้ 400กว่าแล้วด้วยนะไม่รู้ว่าจะถึง500ล้านหรือเปล่า
เรียกว่าประวัติศาสตร์ไทยนะน่าจะลึกทีเดียว
สุดยอดสุดยอดจริงๆใครที่เขาบอกใครที่ยังไม่ได้ดูนะรีบไปดูและใครที่ดูแล้วยังอาจจะบอกว่าอยากจะฮาอีกเครียดจากงานไปดูอีกทีได้
<laughs> อ่ะ ใช่ ก็ไปดูอีก ไปให้เขารวยเยอะๆ
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับ
มาดูข่าวของณเดชน์กันบ้างนะจ๊ะเขาบอกว่าหลังจากที่โดนกระแสเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องคู่กรรมไปแล้ววันนี้ค่ะซุปเปอร์บันเทิงเขาก็ลงอีกว่าณเดชน์หากินภูทร
ครับ อืม
เรียกค่าตัว 4.5 แสนต่อ 45 นาที
เอาสิโอ้โหตกไปแล้วนาทีแล้วประมาณเกือบเกือบนาทีละหมื่นนะวะ
เฮ้ย ถ้าฉันปิดแล้วมันจะมิดไหมอะ
<laughs>
เธอเฮ้ยฉันปิดก่อนนะว่าเดี๋ยวเยาวชนดูอาจจะปิดอย่างนี้ให้ดูแล้วกันอ่ะฉันห่วงเยาวชน
อ๋อ หัว
อะไรประมาณแบบนี้เผื่อน้องๆไงจะเปิดดู
แล้วคนบอกเฮ้ยณเดชน์ถ่ายแบบหรือว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อุ้ยฉันปิดก่อนอุ้ยลงมือฉันปิดไม่มิดด้วยเอา
อ่าพอดีพอดีพอดีอ่าพอดีพอดีพอดี
ก็บอกว่านะถึงแม้ว่าจะโดนบริษัทยูนิลิเวอร์ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคและบริโภครายใหญ่ของประเทศไทยนะที่มีสินค้ามากมายอยู่ในมือเนี่ย
อืม ครับ
ปลดนะคะน้องณเดชน์ออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์นะคะสินค้าแต่ณเดชน์คูกิมิยะซุปเปอร์สตาร์ก็บ่ยันค่ะว่าเดือดร้อน
ครับ อืม
เพราะถึงไม่ได้ฟาดค่าโฆษณาแต่ก็เดินสายออกงานอีเวนต์ได้เงินเยอะไม่แพ้กันอันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะโดยขณะที่นะคะณเดชน์นะคะหันมาเทคิวให้กับการเดินสายโชว์ตัวมากขึ้นล่าสุดก็ไปโชว์ตัวในจังหวัดหนึ่งที่ภาคอีสานเขาบอกมีการเรียกค่าตัวสูงถึง
ครับ ครับ หมื่น
4.5 แสนบาทหมื่นแล้ว
โอ้50,000โอ้450,000โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ
450,000 บาทนะคะแถมนะคะมาอวดความหล่อให้กรีดได้แค่45
อืม
นาทีก็คิดไปว่านา
โอ้โห นาทีละหมื่น
ทีละหมื่น
นาทีละหมื่น
หายใจทิ้งไปนะนาทีละหมื่นอะไรมาแบบนี้ นี่เป็นกฎเหล็กที่ตั้งไว้นับว่าเป็นการอัพค่าตัวนะคะ ดารานะคะคนแรกนะแซงอ้ำพัชราภาที่เคยได้ขึ้นชื่อว่าค่าตัวสูงสุด ก็ยังไม่เรียกราคาโชว์ตัวสูงขนาดนี้ ลองคิดกันเล่นๆว่าถ้ารับงานโชว์ตัวทุกวันเดือนหนึ่งณเดชน์จะได้เงินค่าโชว์ตัวเดือนละ 13 ล้านบาท
แต่ก็ต้องยอมรับ
คำนวณเสร็จสับเลยจ้ะ
<laughs> โอ้โหนาทีละหมื่นเราทำเท่าไหร่เนี่ย เป็นวันเลยเป็นเดือนเลย
หมื่นนึงนี่ฉันทำข้ามวันข้ามคืน เดือนหนึ่งยังไม่ได้หมื่นเลย แถมโดนหักอีก
ไม่ธรรมดาเนี่ย
นะจ๊ะ
แต่ก็ต้องให้เขาแหละด้วยรูปลักษณ์ของเขาฝีมือการแสดงของเขา
กำลัง
หลายๆอย่างใช่ครับต้องให้คนยอมรับจริงๆนะเป็นคนที่แบบว่าพัฒนาการเร็ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ของพี่อ้ำของเราเนี่ยมีเราเคยอ่านข่าวไปแล้วว่ามีการอัพค่าตัวพี่อ้ำนะคะจากเขาเรียกว่าราคาของละครหนึ่งเรื่องเนี่ยนะคะตอนละ 2.5 แสนบาท
ครับ 250,000
250,000 ต่อหนึ่งตอนนะหนึ่งตอนนะหนึ่งตอนนะ
ถึงว่าทำไม
โฆษณาหนึ่ง
ละครช่องเจ็ดถึงบอกว่าไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ <laughs> สั้นๆอย่าไปเพิ่มมันมากเลย
ไม่แล้วรับงานนะคะงานอีเวนต์นะครั้งละ 4-5 แสน
แต่
แล้วก็งานพรีเซนเตอร์ 12 ล้านบาท พี่อ้ำยืนยันว่ายังเป็น rate เดิมยังไม่เปลี่ยน
rate เดิมนะฮะแต่ว่าลองสังเกตดูว่าทุกละครที่คุณอ้ำเล่นโฆษณาจะยาวผิดปกติ
มากถึงมากที่สุด
ก็เป็นอีกหนึ่งดาราที่แบบว่าเป็นแม่เหล็ก
ใช่ใช่ก็ต้องเราดูกันต่อไปนะว่าจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเจอณเดชน์นะคะจะอัพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันละกันปิดท้ายข่าวของคุณตูนบอดี้สแลมกันบ้างจ้า
ปิดท้ายแล้วกันสำหรับเมื่อวานได้ไปเจอพี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะแล้วก็ทั้งวงเลยฮะสำหรับเป็นการเปิดตัวภาพยนตร์บอดี้สแลมนั่งเล่นหลายๆคนเรียกได้ว่ารอคอยกันมาเกือบ1 ปีเต็มๆสำหรับภาพยนตร์คอนเสิร์ตเรื่องแรกไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องแรกของเมืองไทยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยได้พี่ยงทรงยศมาเป็นผู้กำกับให้ใครที่เป็นแฟนๆบอดี้สแลมตอนนี้ก็เข้าแล้วที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กทุกสาขานะครับ
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าวันนี้ไปเจอหนุ่มตูนบอดี้สแลมมาต้องขออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของอาการขาเจ็บนิดนึง
อาการขาเจ็บไปอัปเดตกันหน่อยแล้วกันว่าเป็นแบบไหนนะครับไปชมกันเลยครับ
พี่ตูนเป็นอะไร
กระดูกหรือเอ็นคะ
เอ็นฉีกครับ
เอ็นฉีกทำไมมันรุนแรงถึงขนาดแบบต้องพักนานขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วที่ จากปากคำของคุณหมอนะครับ คือเขาบอกว่าเอ็นตรงนี้มันค่อนข้างจะคือถ้าเป็นแล้วเนี่ย มันเสี่ยงต่อการเป็นเรื้อรัง มันเสี่ยงต่อการเป็นระยะยาวคือถ้าอยากหายขาดแล้วไปใช้ชีวิตหนักๆอย่างที่เราเคยเล่นกีฬาหนักๆอย่างที่เราเคยทำเนี่ยก็ต้อง อดทนอดกลั้นหน่อยต้องพักมันจริงๆไม่งั้นมันจะเรื้อรังแล้วติด อย่างที่บอกคือประมาณ 6-9 เดือนครับ
ตอนนี้หมอรักษาไว้ยังไงครับ
ก็จริงๆคุณหมอก็นัดทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็มีกายภาพตลอด
ใส่เฟือก
ใส่ตอนเคยใส่เฟือกใหญ่กว่านี้วันนี้ก็ลดระดับลงเป็นแค่เหล็ก
แต่ว่ายังใส่เฟือกอยู่แต่หมอว่าเล็ก
มากครับ
คอนเสิร์ตใกล้ๆนี้ค่ะอย่างช้าง
จะมีปัญหาไหมคอนเสิร์ตใกล้
อย่างที่บอกคือไม่น่าจะมีในเรื่องการแสดงแน่นอนก็เต็มที่มี100ก็ใส่120มี80ก็ใส่100อะไรเงี้ยครับทำเกินตัวมาตลอด
พยาบาลส่วนตัวดูแลดีไหมครับ
ดูแลดีเลยไหมคะ
ก็ดีครับดีครับ
ดูแลยังไงบ้างครับพี่ก้อย
เราเจ็บขาอยู่แล้ว
ใครดูแลใครยังไงคะ
จริงๆก็ทำตามอัตภาพนะครับ ครับก็คือใครมีเวลาก็เดินดูแลเน้นหนักไปที่ก็ให้กำลังใจกันมากกว่าเพราะว่ามันของอย่างนี้มันต้องใช้เวลานะ
ครับเขาบอกว่าณตอนนี้ก็น้ำหนักเริ่มลงตามขาได้บ้างแล้วนะฮะถามว่าเดินได้ไหมก็ณตอนนี้ก็ยังเมื่อวานที่เจอเขาเนี่ยเขายังใส่เขาเป็นเรียกว่าเป็นที่ช่วยพยุงตัวอยู่เลยนะฮะถามว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าอาการน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เล่นกีฬาเนี่ยถ้าเป็นหนักๆจริงๆอย่างที่พี่ตูนเล่นก็คือวิ่งมาราธอนก็น่าจะเกือบ6 ถึง 9 เดือนก็คือเกือบปีหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นเหมือนว่าเป็นเอ็นฉีกนะฮะเขาบอกว่าที่สำคัญคือเอ็นตรงนี้เนี่ย คุณหมอเขากลัวที่จะเป็นเรื้อรังเพราะเรื่องเอ็นเรื่องอะไรมันเกี่ยวกับการขยับ
ร่างกาย
มันก็ค่อนข้างเขาบอกตอนนี้ก็รักษาอยู่ก็คือใส่เฟือกตอนนี้เฟือกเนี่ยเล็กลงแล้วโอ้โหช่วงแรกมาว่าโหเฟือก
ใหญ่มาก
เฟือกใหญ่มากๆเลยนะฮะแล้วก็ถามว่าพยาบาลส่วนตัวดูแลดีไหมเขาบอกดูแลดีมากๆ
คนไหนละพยาบาลส่วนตัวน่ะ
จะมีใครล่ะครับก็คุณก้อยสิฮะแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกคุณก้อยก็ไม่สบายเหมือนกันเป็นไปผ่าตัดซีที่ขาก็ผ่าไปแล้วตอนนี้ก็อาการปกติเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหลายคนถามว่าวันนี้พี่ก้อยไม่มาเหรอวันงานบอกมาเดี๋ยวตามมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ มีคนเห็นไปกินข้าวกับบ้านคุณก้อย สงกรานต์ก็บอกว่าก็ไปคุยกันจริงแต่ว่าถามเรื่องแต่งงานยังรอก่อนเดี๋ยวเขาทำงานเต็มที่ก่อนนะส่วนอัลบั้มต่อไปก็รอติดตามน่าจะพักไม่นานประมาณปีนึงน่าจะได้ชมกัน
แต่ว่าที่ไม่ต้องรออาทิตย์หน้าค่ะวันที่ 27 เมษายนกับคอนเสิร์ตนะคะช้างเฟสนะยิ่งใหญ่มากสำหรับป๋าเต็ดของเราในวันอาทิตย์หน้านี้กับคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้ริมทะเลสาบเมืองทองธานีอย่างที่บอกไปนะคะงานนี้ไม่มีการซื้อบัตรหน้างานนะคะแล้วก็ไปร่วมลุ้นกับ4วงดนตรียักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Body Slam
โบเรโต้ Big Ass แล้วก็ Paradox นะรอดูกันว่าโชว์สุดท้ายของ Body Slam จะเป็นแบบไหนและพี่ตูน
จะวิ่งไหม
เพราะยังใส่เฟือกอยู่เลยไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่อยากรอนั้นนี่เลยในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา
ไปดูกันได้นะจ๊ะแต่วันนี้รายการคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ B1 ค่ะเขาบอกว่าเรื่องภายในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป๊ะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเหล่าดาราแล้วก็พริตตี้เนี่ยนิยมใช้กันมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมค่ะของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าค่ะสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะจากตัวแทนทั่วจำหน่ายทั่วประเทศ
ถูกต้องนะครับก็ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมครับติชมรายการกันได้นะครับ
ค่ะ
ไปรษณียบัตรกับจดหมายครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ